นะคะกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะคุณพวรรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืม
สวัสดีค่ะคุณนงวดีและอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
อืม
ค่ะเมื่อวานเราทองลงมาสักประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ได้นะคะแต่ว่าดูทรงแล้วยังโอเคอยู่ไหมคะคุณพวรรณ์คะ
ตราบใดที่ยังไม่หลุด 1848 นะคะ
อืม
ค่ะ
เราก็ยังมองว่าทรงมันยังดูดีอยู่มันเหมือนกับว่าทุกครั้งที่ทองคำไปทำไฮเนี่ยมันวิ่งไม่หยุดเลยจนไปเทส1877เนี่ยก็ถือว่าเป็นไฮค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็ นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ที่ซื้อเราสามารถแกร็บกำไรออกมาได้ ก็เทขายทำกำไรระยะสั้นกันออกมาก่อนจึงทำให้ทองคำเนี่ยมีการย่อลงมาแต่ถ้าทองคำเนี่ยไม่หลุดนะคะเราให้ indicator หลักเนี่ย1842ถ้าไม่หลุดตรงนี้เราเชื่อว่าแนวรับแนวต้านจาก1842ไปจนไป test 1877แล้วถ้าไม่เบรกก้อนใดก้อนหนึ่งเราก็ยังมองเป็น sideway อยู่แต่ถ้าทองคำเนี่ยสามารถเบรก1877แล้วก็1887ขึ้นไปได้พ้น1887ไปเนี่ยเรามองเป็น
อืม
upside ละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องดู รับต้านแต่ละจุดนะคะแต่ถ้าตราบใดที่เป็น
ค่ะ
sideway ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับนักลงทุนเพราะว่าแนวรับแต่ละจุดที่เราเห็นย้ำๆกันเนี่ยตั้งแต่1850 1860 1848แล้วก็1842ถ้าไม่หลุดทั้งหมดเนี่ยถือเป็นจังหวะที่ทยอยเข้าได้แล้วก็ทำกำไรตั้งแต่1868 1871แล้วก็1887
ค่ะ
4 5 จุดเนี้ยเป็นจุดที่ทยอยขายทำกำไรได้สังเกตว่าสัปดาห์นี้มันอยู่ในกรอบนี้มันยังไม่ได้หลุดกรอบ
อืม
ค่ะ
ไหนเลยฉะนั้นเองเนี่ยแต่ในมุมมองของนักลงทุนนักวิเคราะห์อย่างซ็อกเจนเนี่ยเขาก็มีออกมาพูดในลักษณะที่ว่าเขามองว่าด้วยสภาวะเงินเฟ้อที่มันค่อนข้างเยอะณปัจจุบันเนี่ยแล้วเขาก็มองว่าทางเฟดเนี่ยไม่น่าจะมีนโยบายการปรับ
อืม
ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะใกล้อย่างน้อยก็2ไตรมาสแรกเนี่ยต้องมีละยังอยู่ อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูง
อืม
ให้การคาดการณ์นี้ aggressive มากนะคะ
อืม
ถ้าเบรก18787ขึ้นไปได้เขามอง
อืม
1,900 แล้วเผลอๆอาจจะมีโอกาสได้เห็น 2,000 ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
positive ค่ะแต่ปัจจัยหลักที่เขา พูดมาว่าทำไมทองคำเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันควรจะไปได้ไกลกว่านี้แต่มันไปได้แค่นี้เองสาเหตุหลักๆก็คือมีบิตคอยมาเป็น
ค่ะ
อืม
อืม
คู่แข่งเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็ถ้าเห็นบิตคอยก็จะมีกลุ่
อืม
คนที่ conservative กับกลุ่มนักลงทุนใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะท้าทาย อยากจะลองลงทุนใน asset ใหม่ๆ Bitcoin ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวแชร์ การลงทุนลงไป แต่สังเกตได้ว่า ETF อะค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ท้ายๆปีเนี่ยมันไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่ มีการขายบ้างปริมาณไม่ได้เยอะอย่างสัปดาห์นี้
อืม
ETF ถูกขายไปไม่ถึง1ตัน เพราะฉะนั้นเองก็ดูได้เลยว่านักลงทุนก็ยังมองเป็น positive กับราคาทองคำเพราะฉะนั้นเองถ้านักลงทุนเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ
ค่ะ
ระยะยาวยอดถ้าจะมองไกลก็ทยอยสะสมไปได้ แต่ถ้าระยะสั้นๆก็ลงทุนในกรอบ แล้วก็ที่จุดรับจุดต้านเนี่ยก็ทยอยทำกำไรไปก่อน แต่เรามามองในลักษณะที่ว่าถ้าทองคำหลุด 1842
ค่ะ
อืม
แล้วไม่หลุด 1822 1832 1800 ยังมองเป็น positive เหมาะสำหรับนักลงทุนระยะยาว
อืม อื
ทยอยเข้า
ม
เราก็ไปรอจังหวะขายเอาปีหน้าหรือปลายปี เชื่อว่าปลายปีน่าจะเห็นไกลกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะโอ้
อืม
ค่ะ
จะลงมาแล้วให้เก็บหรือเปล่าไม่ทราบนะ <laughs> แต่ว่าตั้งเขาก็ขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะคะคุณพวรรณ์ค่ะตั้งแต่น่าจะสักต้นเดือนนี้ขึ้นมาก็น่าจะสัก100 เหรียญแล้วไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น 100เหรียญแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ 100 เหรียญแล้วเนาะ
ตั้งแต่ 1,750แล้วก็ดีดแรงมากในวันที่หลังเฟดประกาศว่าจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เด้งขึ้นมาเลยเนี่ย100กว่าเหรียญได้แล้วค่ะ แต่ก็เป็นจังหวะค่ะนักลงทุนถ้ามองเป็น
ค่ะ
positive ก็ทยอยค่ะทยอยสะสมได้ ตราบใดที่ไม่หลุด 1,800เราก็ยังมองทรงมันยังดีอยู่ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานหลักๆโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอื้อ กับราคาทองคำ support ราคาทองคำแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีวันหยุดทำการใหญ่ของ
ทอง
อเมริกาอยู่2วันนะคะ
ค่ะ
มีวัน Thanksgiving Day กับวัน
Thanksgiving
Black Friday เพราะฉะนั้นเนี่ยื
อ ม
ให้นักลงทุนอาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าตอนวัน Thanksgiving Day เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้แกว่งเท่าไหร่แต่ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
Black Friday เนี่ยมันร่วงค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อ๋อ
ก็นักลงทุนที่ดูปัจจัยทางเทคนิคได้ในโดยส่วนใหญ่เวลาร่วง
อืม
ค่ะ
50% 75% หรือว่าเวลาร่วง 30% คงจะใช้จังหวะแต่ละจังหวะในการ
อืมอืม
วัด indicator แล้วก็สามารถเป็นจุดที่เข้าได้เป็นระยะระยะค่ะ
ค่ะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะอืม
แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเราไปดูเงินบาทกัน
อืม อืม